สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจกันนะคะ เรามาอัปเดตกันว่า ในตอนนี้วันนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะพี่ไพ่ สองถ้วย The Strength The Empress พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายหรือเพศไหนๆก็ตามนะคะ คุณเป็นคนที่ กลับมารักตัวเอง และทำตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น เก่งขึ้น ความรักที่คุณเคยมีให้กับใครๆต่อใคร มันไม่ได้หมดลงนะคะ แต่คุณแปรเปลี่ยนสถานะความรักทุกสิ่งทุกอย่างมาโฟกัสที่ตัวเองเป็นอันดับต้นๆ คุณใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง และแคร์ความรู้สึกของตัวเอง ก่อนที่จะไปแคร์ความรู้สึกของใครๆ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยแคร์ความรู้สึกของคนที่คุณรัก หรือแคร์ความรู้สึกของคนรอบตัวของคุณมากจนเกินไป จนทำให้คุณต้องแบกรับภาระทุกอย่าง แบกรับทุกปัญหาเอาไว้ โดยที่ไม่กล้าบอกถึงความรู้สึกของตัวเอง และสุดท้ายตัวคุณเองเป็นคนที่เจ็บช้ำจากสิ่งที่ตัวเองแบกรับเอาไว้ จนมันหนักจนมันเหนื่อย คุณเลยเลือกที่จะปล่อย แล้วกลับมาเข้มแข็ง กลับมามีจุดยืนของตัวเอง กลับมาหยัดยืนด้วยตัวเองและลำแข้งของตัวเอง ในตอนนี้คุณโฟกัสที่ตัวของคุณเอง โฟกัสที่ความสุข โฟกัสที่การใช้ชีวิตยังไงที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขและไม่ไปทำร้ายใคร ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่อยู่บนพื้นฐานของการที่ไม่ไปทำร้ายหรือทำลายใคร คุณจะทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้คนที่คิดร้ายกับคุณต้องร้อนรุ่ม ด้วยความอิจฉาที่เห็นชีวิตของคุณไปได้ดีและไม่เคยอิจฉาใคร นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้วันนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะ Judgment มันยังเป็นความรู้สึกยึดติดผูกติด เขายังไม่สามารถปล่อยคุณออกไปจากความคิดและความรู้สึกเขาได้นะคะ สิ่งใดๆก็ตามที่เขาทำกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เลวร้ายก็ตาม คนคนนี้ยังไม่สามารถปล่อยวางจากสิ่งเหล่านั้นได้ ถ้าหากเขาเคยทำแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ หรือคุณให้แต่สิ่งดีๆให้กับเขา สิ่งเหล่านั้นมันยิ่งผูกมัดผูกติดทำให้เขาไม่สามารถลืมหรือปล่อยวางเรื่องของคุณได้เลย เขานึกถึงแต่สิ่งดีๆที่คุณเคยหยิบยื่นให้ แต่ถ้าหากเขาเคยทำเรื่องเลวร้ายกับคุณ เคยทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายจิตใจคุณ ในตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าคนคนนี้สำนึกผิด และรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองอย่างแท้จริง รู้สึกผิดแบบบริสุทธิ์ใจ และตื่นรู้แล้วว่าการกระทำของเขามันเลวร้ายมากที่ทำแบบนั้นกับคุณ มันเป็นความรู้สึกที่อยากขอโทษ ขออภัย และอยากบอกคุณว่าเขาสำนึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วจริงๆ 8 เหรียญ ชีวิตคนที่คุณมาถามถึงนะคะ ชีวิตของเขาเป็นคนที่ดูเพียบพร้อม เป็นคนที่มีฐานะ มีทรัพย์สินเงินทอง ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายได้ หรือใช้ชีวิตตามใจตัวเองได้ แต่นั่นมันเป็นแค่สิ่งที่เขาทำให้คุณเห็นหรือทำให้คนอื่นเห็น จริงๆ คนนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือมีปมในใจที่ไม่สามารถบอกใครได้ มีความทุกข์ในใจที่ซ่อนเก็บเอาไว้ สิ่งดีๆ หรือความสุขที่เขาทำให้คนอื่นรับรู้หรือทำให้คุณเห็น มันเป็นสิ่งที่เป็นฉาบฉวยเปลือกหน้าที่เขาทำให้คนอื่นรับรู้ว่าเขามีความสุขแค่นั้นเอง จริงๆ คนนี้ต้องการการเติมเต็มนะคะ ต้องการการ support ทางด้านความรู้สึก เพราะว่าสิ่งของต่างๆ หรือสิ่งที่คุณมองเห็นว่าเขามีเขาหาได้ แต่สิ่งที่เขาขาดนั่นคือความเข้าใจความเป็นเขา เข้าใจถึงสิ่งที่เขาขาด เข้าใจปมในใจของเขา คนคนนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบแบบที่ใครๆเห็น เขาก็มีด้านมืด มีจุดบอด มีปมในใจเหมือนกัน The Empress แต่ความที่เขาค่อนข้างเป็นจุดสนใจในสังคมของเขา เป็นจุดสนใจที่มีแต่คนอยากเข้าหา มันทำให้เขาไม่สามารถอ่อนแอ หรือแสดงด้านที่พ่ายแพ้ให้คนอื่นเห็นได้ กับตัวคุณก็เหมือนกัน เขารู้สึกผิด รู้สึกอยากมาขอโทษ แต่ความมีอีโก้ของเขามันยังเบรกตัวเขาไว้อยู่ เขายังไม่สามารถมาขอโทษคุณได้ในเวลานี้นะคะ The Hermit คุณกับเขาอาจจะนิ่งเงียบนิ่งหายกันไปนานพอสมควรนะคะ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเอง คุณกับเขาไม่ได้มีการพูดคุยหรือติดต่อกันเลย แต่ทั้งคุณและเขามีการแอบส่องแอบมองกัน คุณแอบส่องแอบมองเขาบ้างในบางครั้งบางคราว ส่วนตัวเขาก็ยังแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นฝั่งเขามากกว่าด้วยซ้ำที่แอบดูคุณตลอดเวลา เพราะเขายังยึดติดและผูกติดกับตัวคุณ เขาแค่ไม่แสดงความอ่อนแอให้คนอื่นเห็น ไม่แสดงความต้องการของตัวเองให้คุณรับรู้แค่นั้นเอง แต่ความเงียบของเขาไม่ได้หมายความว่าเขาลืมหรือตัดขาดคุณออกจากจิตใจหรือในสมองของเขาได้เลย เขายังคอยส่องคอยมองคอยติดตามชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา The Empress คุณยังเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ คุณยังเหมาะที่จะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ คุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในหลาย ๆ ด้านในชีวิต จนเขาไม่สามารถที่จะหาใครดีเท่ากับคุณได้อีกแล้วในชีวิตนี้ และ The Empress คู่มากับ The Emperor คุณกับเขามันยังมีความเป็นคู่กัน การที่เขายังตัดคุณไม่ได้ และคุณก็ยังแอบมองเขาอยู่ ยังผูกติดกับเขาอยู่ เพียงแต่แค่บางคนอาจจะเลือกปฏิเสธ ปฏิเสธหัวใจตัวเอง ปฏิเสธสิ่งที่คุณรู้สึก เพราะคุณเคยถูกกระทำมาอย่างร้ายแรง จนคุณอยากจะ move on อยากจะตัดใจ แต่ถ้าคุณเลือกยอมรับความจริง คุณก็จะรู้ดีว่าคุณก็ยังตัดเขาไม่ได้ คุณลืมเขาไม่ได้ และตัวเขาเองเขาก็ยังมองเห็นคุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่เขาไม่มีวันหาเจอได้อีกแล้วในชาตินี้นะคะ สองดาบ ในตอนนี้เขากำลังคิดและตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เพราะการที่เขานิ่งเงียบและคุณก็นิ่งเงียบ มันทำให้ความสัมพันธ์หยุดชะงัก บางคน บางคู่ คุณรู้สึกแล้วว่ามันจบ เพราะมันเงียบหายกันไปนานมากเกินไป จ๋ามองว่าอย่างน้อย 8-9 เดือนแล้วนะคะ ที่คุณกับเขาไม่ได้มีการพูดคุยกันเลย และหรือบางคนอาจจะตั้งแต่เดือนเมษายน คือเดือนสุดท้ายที่คุณกับเขาพูดคุยกัน ระยะเวลาที่มันผ่านไปนาน ทำให้เขาค่อนข้างลังเล ว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยวิธีไหน เพราะเขารู้ตัวแล้วว่าเขายึดติดผูกติดกับคุณและยังตัดคุณไม่ได้ แต่การจะกลับเข้ามาด้วยความที่เขาเป็น The Emperor ความมีอีโก้ ความมีมาด เขาจะต้องมั่นใจว่าการกลับมาหาคุณเขาจะไม่เสียฟอร์ม เขาจะไม่ถูกคุณไล่ตะเพิด คุณจะเปิดใจและยอมพูดคุยกับเขา ขอแค่โอกาสได้พูดคุย นี่คือสิ่งแรกที่เขาต้องการจากคุณ ดังนั้นเขากำลังวางแผนตัดสินใจว่าเขาจะใช้วิธีไหนเข้ามาหาคุณ ใช้วิธีไหนเป็นการเปิดประเด็นเพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ 5ถ้วย มันคือพลังงานของการส่องการมองจริงๆนะคะ คนคนนี้คอยส่องคอยมองคุณอยู่ตลอด เพราะเขายังรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันจบลงเป็นเพราะตัวเขาเป็นคนทำลาย เขาเป็นคนทำลายมันไปเอง แต่กว่าเขาจะรู้ตัว เขาก็สูญเสียคุณไปแล้ว สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้คือ พยายามยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่าเขาต้องการคุณ และการแอบส่องแอบมองของเขาคือการมองหาจังหวะและโอกาสที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ หาจังหวะและโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้ง เด็กถือเหรียญ จ๋ามองว่าคุณกับเขาอาจจะยังไม่มีสถานะต่อกันด้วยซ้ำนะคะ ในคู่ของคุณ คนที่คุณมาถามถึง บางคนอาจจะมีสถานะแค่ความรู้สึกของคุณกับเขาที่รู้กันสองคนว่าคบหากันในฐานะอะไร แต่คนรอบข้าง คนรอบตัวคุณ คนรอบตัวเขา ไม่มีใครรู้ว่าคุณสองคนคบหากันในฐานะอะไร หรือคุณสองคนรู้จักกัน ในตอนนี้การกลับมาครั้งนี้ สิ่งที่เขาตั้งใจจะทำอย่างแรกก็คือ การให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ การเริ่มต้นให้สถานะในสังคมของคุณและเขา เขาต้องการบอกให้ทุกคนรับรู้ว่าคุณกับเขาคบหากันในฐานะอะไร และรู้จักกันมานานแค่ไหนแล้ว เพื่อสร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นใจให้กับคุณ ว่าการกลับมาของเขา เขากลับมาเพราะคิดได้และเขาอยากจริงจังกับคุณจริงๆ นี่คือสิ่งแรกที่เขาจะทำคือการให้สถานะกับคุณอย่างชัดเจน 7เหรียญ เขาจะกลับมาต่อยอดพัฒนา ทำให้ต้นไม้ต้นนี้เติบโตขึ้น เขาจะมาเพาะบ่มดูแลรักษา เปรียบเสมือนความรักของคุณกับเขาที่เขาจะกลับมาทำให้มันสวยงามอีกครั้ง เขาจะกลับมาสร้างทำให้ต้นไม้ต้นนี้แข็งแรง ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขามันแข็งแรงและไปต่อได้ ทำให้มันเป็นความรักที่สมบูรณ์และไม่มีตำหนิ เขาจะกลับมาดูแลมัน กลับมาสร้างครอบครัว กลับมาสร้างความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไพ่สองถ้วย คุณกับเขาเป็นความเป็นคู่กัน นอกจากไพ่ The Empress The Emperor ที่ขึ้นมาแล้ว ไพ่ Judgment ที่ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก และไพ่ปิดจบคือไพ่สองถ้วย คนคนนี้รักคุณ และคุณกับเขามีความเป็นคู่กัน คุณกับเขายังไม่สามารถตัดขาดกันได้ 100% การจบกันครั้งนี้ยังไม่ใช่การตัดจบกันแบบสมบูรณ์แบบ คุณกับเขายังจะต้องได้กลับมาเรียนรู้กัน กลับมาชดเชย กลับมาชดใช้กันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาปรับปรุงแก้ไข และหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ เขาพร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะปรับปรุง พร้อมที่จะขอโทษและขออภัยคุณ อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะสามารถ ปลดปล่อยแผลในใจ ปลดปล่อยความรู้สึกแย่ๆในใจของตัวเองไปได้เร็วแค่ไหน และพร้อมที่จะเปิดรับเขาอีกครั้งไหม แต่จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาบอกได้เลยว่าเขารักคุณ และเขาตื่นรู้เขาสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำกับคุณแล้วจริงๆ และไพ่ใต้สำรับคือ6ถ้วย การกลับมาของคนเก่า คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง การวนเวียนกลับมาของคนที่คุณกับเขาเคยรักกัน เคยคบหากัน เพราะฉะนั้นความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ ก็คือการวางแผนการแอบส่องแอบมอง เพื่อหาโอกาสและจังหวะในการกลับมาขอโทษ ขออภัย และหยิบยื่นความชัดเจน หยิบยื่นสถานะให้กับคุณ เพื่อกลับมาสร้างครอบครัวและสร้างความรักที่สมบูรณ์แบบกับคุณอีกครั้ง ต่อไปเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณกันนะคะ เรามาดูกันว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง โซเมทเนื้อคู่ ฉันรอเธออยู่นะ แอบมองแอบส่องอยู่ตลอดนะ แต่งงานกันนะงับ นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวราศีสิงห์ ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 และคนที่เกิดวันที่ 1 ค่ะ ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% จ๋ารบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ